โอ้รอดตายหวุดหวิด เพราะพระรอดลำพูนแท้ๆ เป็นอย่างไร ติดตามได้ในสำนักข่าวเก้าล้านวิวครับ แต่ก่อนที่จะรับฟังเรื่องปาฏิหาริย์และพุทธคุณของพระรอดมหาวันลำพูน ช่วยกดติดตาม กด Subscribe สั่นกระดิ่ง และกดแชร์ให้ด้วย ขอบคุณครับ เป็นเรื่องเล่าจากชาวอำเภอสารภีท่านหนึ่ง ที่รอดตายมาอย่างปาฏิหาริย์ เพราะว่าไปขับรถคันหนึ่ง ซึ่งเป็นรถสำหรับคณะทำบุญทอดพระป่าเพื่อหาปัจจัยสร้างกุฏิสงฆ์และแท้งน้ำให้กับวัดในอำเภอสารภี โดยการตั้งสมโภชแห่ไปตามถนนในหมู่บ้าน ส่วนคนขับและคณะสมโภชก็ขับรถไปตามถนนเชียงใหม่ลำพูนอย่างสนุกสนาน ถนนสายนี้มีต้นยางขนาดใหญ่ตลอดสาย ซึ่งต้นยางมีอายุนับพันปี เล่ากันว่าเชียงใหม่มีเขตแดนไปสุดที่อำเภอสารภี สังเกตได้คือต้นยางสองข้างทาง พอสุดเขตเชียงใหม่แล้ว แดนติดต่อคือจังหวัดลำพูนเนี่ยก็จะเป็นต้นขี้เหล็ก เหลืองอลามยาวไปจนถึงลำพูน แล้วต้นยางขนาดใหญ่นี้ มันก็มักจะมีกิ่งหรือต้นเนี่ยโค่นหัก ลงทับคนแล้วบ้านเรือน บางคนเสียชีวิตก็มี แล้วคณะของผู้ที่สมโภชพระป่า ก็ขับไปตามถนนสายเส้นนี้แหละครับ แล้วอยู่ๆกิ่งต้นยางขนาดใหญ่ก็หักลงมา ลงกลางรถที่คนขับรถสมโภชเนี่ยหักกลางเลยครับ แต่ปาฏิหาริย์คือคนขับรถเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย ทุกคนก็ต่างกรูเข้ามา ไม่ได้ดูแล้วครับว่ารถเนี่ยเสียหายหรืออะไรเสียหาย แต่มาดูคนขับก่อนว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า คนขับเปิดรถออกมาเฉยเลย พูดออกมาว่าไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย เขาก็เลยอยากรู้ว่ามีของดีอะไร ชายคนนี้ก็เลยควักเอาพระที่ห้อยคอออกมา พระองค์เนี้ยคือพระรอดวัดมหาวันลำพูน ซึ่งเขาได้มานานแล้ว ก็คือเขาไปเช่าบูชาที่วัดมหาวันลำพูนมาในราคารู้สึกจะ เก้าสิบเก้า บาทนี่แหละ แล้วก็เอามาสององค์ องค์หนึ่งให้ลูกสาว อีกองค์หนึ่งเขาก็แขวนไว้ แถวนี้แหละเป็นที่ล่ำลือของชาวบ้านทั่วไปเลยว่า โอ้โห พระรอดลำพูนนี่มีพุทธคุณแคล้วคลาดรอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวงเลย แม้ว่าพระรอดที่เขาแขวนอยู่จะเป็นพระใหม่ แต่พุทธคุณของวัดแห่งนี้มวลสาร และ วัดแห่งนี้ หากปลุกเสกจากวัดมหาวันแล้ว วัดพระรอดลำพูนเนี่ยเป็นที่เลื่องลือระดับชาติ นักสะสม หรือว่าเซียนพระเนี่ย จะมีไว้แขวนกันทุกคน เพราะว่าเป็นหนึ่งในห้าของเบญจภาคี ของประเทศไทยเลยโด่งดังมาก แต่ว่าเมื่อเร็วๆนี้นะครับ เจ้าวาดวัดมหาวันได้มอบพระกรุกรุหนึ่ง ให้กับชมรมผู้สื่อข่าวอาวุโสจังหวัดเชียงใหม่ จำนวน หนึ่งพัน องค์ ให้บุคคลทั่วไปได้เช่าบูชาไว้ โดยเงินรายได้ก็เป็นสวัสดิการของชมรมสื่อมวลชนอาวุโส สำหรับเช่าบูชา ราคาถูกๆเลย องค์ละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่หากว่าพ้นจาก รายการนี้ไปแล้ว หากหมด หนึ่งพัน องค์นี้ไปแล้ว พระกรุเนี้ย มีวางให้เช่าบูชาที่วัดมหาวันลำพูน แต่ราคา จะเป็น สองร้อยเก้าสิบเก้า ตามปกติ ส่วนใครที่ เช่าบูชาตามแผงพระ ก็ดูให้ดูให้ดีหน่อยว่าของจริงหรือว่าของปลอมนะครับ ถ้าของจริงไม่ได้แน่ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยต้องเช่าบูชาสูงกว่านี้ถึงจะได้ของดีนะครับ สำหรับพระรอดมหาวัน ลำพูนปี สองห้าสามเจ็ด เป็นเพชรนักเอกแห่งเมืองจามเทวี ที่มากด้วยประสบการณ์พุทธคุณ ปลอดภัยแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี เมื่อเอ่ยถึงนามหริภุญชัยหรือเมืองจามเทวีลำพูน บรรดานักสะสมผู้นิยมพระเครื่อง พระบูชาไทย ต้องนึกถึง พระสกุลลำพูน เช่น พระรอดมหาวัน พระคง พระเปิม พระเลี่ยง พระลบ หรือพระอื่นๆสกุลลำพูนอีกหลายองค์ ล้วนเป็นอมตะ พระกรุเมืองลำพูนทั้งสิ้น เป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคี ความโด่งดังของพระสกุลลำพูน ยังนับย้อนไปได้ ถึงกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงว่าพระเครื่องสกุลลำพูนนี้ เป็นของดีแน่นอน พระเครื่องสกุลลำพูน เป็นเอกลักษณ์อันดับแรก แรกสุดคือพระรอดหนึ่งในเบญจภาคีนั่นเอง
ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณวิไลวรรณ
วัดมหาวัน อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน สร้างเมื่อปีพศ
ธวัชพงศ์
หนึ่งพันสองร้อย
ธูปเทียนบูชาพระอาทิตย์ครับ
ได้ชื่อว่าเป็นวัดสำคัญของจังหวัดลำพูน
เชิญครับ
เป็นที่ประดิษฐานของพระรอด พระรอดหลวง ที่พระนางจามเทวี องค์ปฐมกษัตริย์แห่งนครหริภุญชัยนำมาจากเมืองละโว
เล่มที่ห้า
และเป็นสถานที่กรุกำต้นกำเนิดพระรอด
เรียนเชิญอาจารย์ทวีปทิกา
ได้สร้างขึ้นเป็นพระอารามหลวง
เล่มที่หกเรียนเชิญอาจารย์จุลประคอง
เดิม เดิมวัดแห่งนี้นะครับ ชื่อว่าวัด มหาวนาราม
และเล่มที่เก้าขอเรียนเชิญคุณอธิการชัดวพยานนะครับหลวงปู่
ต่อมาเหตุการณ์บ้านเมืองได้เปลี่ยนแปลงไปด้วย สภาวะสงคราม ทำให้วัดเสื่อมโทรม
ฤาษีลิงดำ
จนเป็นวัดร้าง ต่อมาเมื่อประมาณปีพศ สองห้าสาม ไม่ใช่สองห้า สองสามห้าเจ็ด
เรียนเชิญอาจารย์สรสิทธิ์นวลศรีนำท่านนะครับ
สมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย มีพระบัญชาให้เจ้าหลวงคำฟั่น
นะครับ ซึ่งในวันนี้ท่านได้มาในนามของท่าน
นำชาวบ้าน มาตั้งเมืองลำพูนขึ้นใหม่
พลพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัส
และได้ฟื้นฟูวัดวาอารามต่างๆ ให้รุ่งเรืองขึ้น
รองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ต่อมาเมื่อท่านเจ้าคุณ
ได้มอบให้ท่าน
พยานมงคล
สราวุธวันเพ็ญมาเป็นผู้แทน
หรือ ฟู อภิชโย ดำรงตำแหน่ง
ในการทำ
เจ้าอาวาส เมื่อปีพศสองสี่สามเจ็ดถึงสองสี่เจ็ดสาม
เป็นประธานเจ้าภาพ เมืองเชียงใหม่
ได้ขออนุญาตเปลี่ยนพระนามวัดใหม่ชื่อว่า
นะครับจุดเทียน มงคลขวา
วัดมหาวัน และได้พระราชทาน วิสุงคามสีมาเมื่อปีพศสองสี่สามเจ็ดเป็นต้นมา สำหรับพระรอดลำพูน
ต่อไปนะครับท
ปีสองห้าสามเจ็ดนี้
ทอง ธาตุสีเล่มที่สอง
ได้ เข้าพิธีพุทธาภิเษก มาหลายครั้งหลายหนตั้งแต่ปีสามเจ็ดมาจนถึงปีสองห้าหกสี่
เรียนเชิญคุณสโรชาวัดเพจุดเทียนพระธาตุสีเล่มที่สาม
ได้สมโภชอีกครั้งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมา มีจำนวนทั้งสิ้น
และคุณลัญจารัตน์
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์
บุญธรรม
โดยใช้มวลสารดินมงคลจากสามสถานที่สำคัญจากประเทศอินเดีย
เล่มที่สี่ ตัสสะภะคะวะโต
มาปลุกเสกในครั้งนี้นะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อธิษฐานจิตโดย พระเกจิอาจารย์ชื่อดังในแดนแคว้นล้านนา
ภะทันตาอาเดสะเทวตาสห
กว่าร้อยรูป มวลสารที่นำมาจากประเทศอินเดียคือ
ปริวาลายาอาคัจฉันตุอาสนะ
จาก สถานที่ประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพาน
ปฏิคันหันตุรักขันตุสัพพตายันตุกัมมาส
ผู้ที่สนใจจะเช่าบูชารีบสั่งจองเลย เช่าบูชาได้ องค์ละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด สี่ สี่ สาม แปด เจ็ด เพื่อเป็นกำลังใจ มาใหม่บีโก้ไม่มีสารพิษ ใช้ง่ายสะดวกสบาย ซื้อไปใช้ ตามเอกสารกำกับ มีจำหน่ายที่ร้านดังต่อไปนี้ รับไปจำหน่ายกำไรงาม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิป ของสำนักข่าวเก้าล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย